ผมเอาบัตรตัวแฝงธรรมดามาเพราะว่าผมเก็บกดจากการโดนปาดมาก ใช่ผมเก็บกดมากแล้วผมจะมาเล่นเป็นตัวแฝงกัน
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
ฉันอยู่ที่นี่แล้วนะ เตรียมตัวให้ดีล่ะ เพื่อนเราเป็นผู้คุมวิญญาณปาดได้ธรรมดาเหมือนกัน มีหมอมีกับดักไม่เป็นไร ไม่กลัวหรอก
ใครช่วย หมอ
รอปิดไฟสักที เพื่อนเราตายแล้วไม่เป็นไร
นะ
หรือมันก็เกิด
ผมนายอำเภอนะผมนายอำเภอ ผมนายอำเภอผมนายอำเภอ ผมนายอำเภอ
หมอ
ผมเป็นนายอำเภอ ผมยิง ผมเป็นหมอ ผมเป็นนายอำเภอ อย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิดผมเป็นนายอำเภออย่าเข้าใจผิด
แดงเมื่อกี้เห็นสีแดงเดินไปกับปามีนะ
ไม่สีเหลืองสีเหลืองฆ่าสีเหลืองฆ่าสีฟ้ามิ้น
อย่าไม่ต้องคุณอย่ามาโวยผมเป็นนายอำเภอ เอาไอ้แดงไป ผมว่าไอ้ฟ้าไม่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างละ ฟ้าไม่น่าเป็นตะกะเป็นตะกะผมยิ
ข้ามไปข้ามไปไอ้สีเหลืองมันเป็นคนยิงสีฟ้ามิ้นน่ะ
ง ต้องผมนายอำเภอผมนายอำเภอไอ้มีหนังมันเป็นกับตะกะผมยิง
ก็นั่นแหละผมนายเป็นคนยิงแล้วนายมาสงสัยอะไรเราอ่ะ
หอมจริง
นายมาสงสัยอะไรเราข้ามไป
ไอ้แดงเป็นผู้คุมวิญญาณนะไอ้แดงเป็นผู้
โอ้ยเหลือง
ไอ้แดงผู้คุมวิญญาณ
ไม่เห็นมีคนใส่หูกระต่ายนะ ไอ้หูกระต่าย
ไอ้แดงเป็นผู้คุมวิญญาณ คุณหมดแล้วผมเป็นหมอ
อะไรใครต้องการรักษา
มานี่จะไปไหน
มาเดี๋ยวผมให้มีดนะปะ
ก็ผมมี เราไม่อยากให้มีคนตาย ตายแล้วเรา เดี๋ยวเราแต่เรากลัวมีคนตาย
ข้ามไปก่อน
ไปยิงเราทำไมอ่ะ เราเป็นนักวางกับดักอ่ะ เราเป็นนักวางกับดัก
แล้วคุณบอยผมเวลาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยทำไงวะ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนจะมาดูพี่
ตัวเองใครจะ เป็นใคร เกมมันจะเป็นอะไรวะ
เป็นนักวางกับดัก ถ้าใครฆ่าใคร report ศพเราแปลว่าคนนั้นเป็น อุ้ยกด
จะ report ทำไม มีนะ เมื่อกี้เห็นสีเขียว
คุณ report ทำไม
ไม่ค่อยไว้ใจสีเหลือง ถ้าเราเป็นไว้แจ็คเราจะไม่เดาไปขึ้น ที่เราจะเห็นนอกจากที่เราจะเห็น
อะไร
ค่าแล้ว
อะไรอ่ะเราว่าเหลืองอ่ะ
เราจะเดาแต่เราไม่รู้บท
ไม่หรอกความจริงผมเตรียมนะ ผมไม่ใช่
เป็นตัวแฝงก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนว่าผู้คุมวิญญาณเราก็ได้ไปเกิดใหม่เรียบร้อยแล้ว แบบเกิดใหม่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นไปแล้ว เขาได้เลือนลางหายไปแล้ว ขอฆ่าหมูหน่อยละกัน
ไหน
ทุกคนโหวตสีส้มไป สีส้มเป็นจอมตะกะ สีส้มเป็นจอมตะกะ สีส้มกดสติกเกอร์ สีส้มกดสติกเกอร์ สีส้มกด นายฟังเรานะ นายฟังเรา นายฟังเรา
หมอ แม่เป็นหมอ
โหวตสีส้มไป สีส้มเป็นจอมตะกะ สีส้มเป็นจอมตะกะ
เป็นหมอ
โหวตส้มไปก่อน ส้มเป็นจอมตะกะนะ เออ สีส้มเป็นจอมตะกะ กดสติกเกอร์อะ
เดี๋ยวเราเอาส้มไปก่อน ผมไม่รู้นะผมอันนี้อยู่กับสีน้ำตาล
เราจะบอกว่าเราเป็นไวท์แก๊ง
ใช่ปะ ช่วยด้วย เหลือตัวแฝงว่ะ
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองยิงสีชมพูให้หน่อย
เดี๋ยวเราไป
สีเหลืองยิงสีชมพูให้หน่อย สีเหลือง ไม่ต้องแล้ว อย่าชุบ เดี๋ยวเราฆ่าเอง
สีแดง
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน โอ้ย เป็นตัวแฝงก็เล่นโคตรยากอะ่ะ